สวัสดีเพื่อนๆชาว SPECPHONE นะครับ อยู่กับแอดมินจา ตอนนี้ผมอยู่ที่ Royal Paragon Hall นะครับ เป็นงานเปิดตัวนี่เลย Huawei Mate 8 นะครับ มือถือตัวท็อปสุดของ Huawei ในปีนี้เลยที่เพิ่งเปิดตัวไปหมาดๆในงาน ซี อี เอส นะครับ แต่จริงๆเนี่ยเขาเปิดตัวมาตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนแล้ว ก็ในไทยเราก็launch ประมาณนี้แหละครับ ช่วงปลายเดือนนี้ก็เดี๋ยวขายกันน่าจะเป็นงาน Mobile Expo เนาะน่าจะมีให้ขายให้เล่นกัน ตัวนี้ที่อยู่กับผมเนี่ยคือ Huawei Mate แปด Premium Version นะครับ เป็นตัวชื่อก็บอกว่า Premium เพราะฉะนั้นสเปคทุกอย่างมาเต็มหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นชิปเซ็ต Kirin เก้าห้าศูนย์ ตัวที่เคลมว่าแรงกว่า Snapdragon แปดหนึ่งศูนย์ นะครับ คะแนนนี่เกือบแสนเลย แล้วก็มาพร้อมกับแรมสี่กิกจัดเต็มแน่นอน ROM หกสิบสี่กิกเก็บได้ทุกอย่าง แล้วก็ โอ เอส เป็น Android หกจุดศูนย์ มา Marshmallow นะครับ มาพร้อมกับ อี เอ็ม ยู ไอ เวอร์ชัน สี่จุดศูนย์ แล้ว ตัวนี้ตัวใหม่เลย นี่ฮะที่อยู่กับผมนี่ เดี๋ยวแป๊บนึงขอลดแสงหน้าจอหน่อย มันเป็นเครื่อง demo ก็อย่างนี้แหละครับ อ่าโอเค น่าจะสว่างขึ้นแล้ว ดีไซน์ของ Huawei Mate แปด เนี่ยดูเผินๆจะเหมือนกับ Mate เจ็ด นะครับ แต่ว่าความแตกต่างก็คือตัวนี้จะแคบลงกว่าเดิมจะเล็กกว่าเดิมหน่อยนึง ศูนย์จุดหนึ่ง มิลลิเมตร ก็มีความบางมากกว่าเดิม หน้าจอ หก นิ้ว กระจกเห็นมาจะเป็นจะเป็นกระจกโค้งนะครับ สองจุดห้า ดี ก็สวยงามตามท้องเรื่องกันเลยทีเดียว วัสดุนี่ไม่แพ้ Mate เจ็ด เลยครับ ถือว่าพรีเมียมมาก สีตัวนี้ที่ผมถืออยู่เนี่ยเป็นสี Mocha Brown นะครับ สีออกน้ำตาลน้ำตาลทึมๆหน่อยเหมือนในร้านกาแฟครับ ก็สวยดีฮะ เป็นสีที่แปลกๆดี ตัว Huawei Mate แปดเนี่ยครับจะมีด้วยกันทั้งหมด สี่ สี แต่ว่าถ้าเป็นตัวพรีเมียมจะมี สอง สีก็คือ Mocha Brown กับ Champagne Gold นะครับ ส่วนตัวธรรมดาจะต่างกันที่แรมกับหน่วยความจำภายในนะครับ จะเป็นแรมสามกับกับ ROM สามสิบสอง นะครับ ตัวนั้นจะเป็นสีเงินก็คือ Moonlight Silver กับสีเทา Space Gray นะครับ ตัวนี้ ยู ไอ หน้าตาจะสังเกตว่ามันจะเป็น Material Design มากขึ้นนะครับ ถ้าเทียบกับตัวก่อน ก็สามารถเปลี่ยนธีมได้ ถ้าชอบสีทองทองอะไรก็เลือกธีมให้มันตามสะดวกเลย ตัวนี้ความลื่นก็ไม่ต้องไม่ต้องห่วงครับ ถือว่าลื่น แล้วก็หน้าตา ยู ไอ ไม่แตกต่างจากเดิมเท่าไหร่นะครับ มีเปลี่ยนไปนิดนึงตรงสีจะดูพรีเมียมมากขึ้นนะครับ ก็มาดูงานประกอบดีกว่า ผมว่าจุดเด่นของตัวนี้อยู่ที่งานประกอบล้วนๆเลย นี่นะฮะ ด้านข้างที่เราจะเห็นเนี่ยว่าเก็บเก็บงานดีกว่าตัว Mate เจ็ด มากครับ ถ้า Mate เจ็ด คิดว่าดีแล้ว Mate แปด นี่เป็นอีกขั้นหนึ่งเลย ตัวลำโพงข้างล่างนี่ก็บอกว่าทาง Huawei เคลมว่ามันสามารถรับ hands-free ได้มากได้ไกลถึง สาม เมตรทีเดียวนะครับสำหรับคนที่ชอบคุยโทรศัพท์อะไรพวกนี้เปิด hands-free สบาย detect เสียงได้ไม่มีปัญหา ตัวนี้รองรับ สี่จี นะครับ สี่จี รองรับ สี่จี แทบจะทุกทุกคลื่นที่มีบนโลกใบนี้ครับ ใช้งานได้ สองร้อย กว่าประเทศนะครับ ไปไหนก็เชื่อมต่อ สี่จี ได้สบาย สี่จี สอง ซิมด้วย แต่ว่าจะเป็นซิมแบบให้เลือก ก็คือใส่ซิมหรือใส่ micro SD เพิ่ม แต่ว่าหน่วยความจำระดับ หกสิบสี่ กิกเนี่ย อาจจะไม่ต้องใส่อะไรเพิ่มแล้วก็ได้นะครับ ก็ถือว่าเพียงพอกับการใช้งานแล้ว ข้างบนนี่ก็จะเป็น ช่องเสียบหูฟังนะครับ กับไมค์ตัดเสียงอีกหนึ่งตัว ซึ่งไมค์เนี่ยมันสามารถแยก แยกได้ด้วยนะ เวลาว่าเอ้ยเราอัดเสียงเนี่ยจะให้ไมค์ตัวไหนดัง หรือให้ไมค์ตัวไหนไม่ดัง มาด้านหลังบ้างนะครับ ตัวนี้มาพร้อมกับกล้อง สิบหก ล้านพิกเซลนะครับ บอก Huawei เคลมว่าถ่ายในที่มืดได้ดี แล้วมีแฟลช แอล อี ดี สองสีนะครับ กับนี่เลยทีเด็ดของ Mate Mate แปด มันจะเป็นสแกนลายนิ้วมือนะครับ กลมๆ ก็ตัวนี้เคลมว่าสแกนได้ใน ศูนย์จุดห้า วินาทีนะครับ เสี้ยววินาทีจริงๆ แล้วเพื่อนๆสังเกตดูนะครับ ตัวข้างบนตัวข้างล่างเนี่ย มันจะสอดคล้องกับคำว่าเป็นเลขแปดมากเลยดูดีๆฮะ เห็นไหมฮะ ก็โหมดในกล้องนะครับ ก็จะมีเหมือนเหมือนเดิม เหมือนกับตอน พี แปด เลย มีพวกเอ่อ Light Painting มีอะไรพวกนี้ให้เลือกเล่น เยอะแยะมากมายไปหมด แต่ว่าที่แปลกใจที่ผมแปลกใจคือโหมดถ่ายอาหารใน จี เซเว่น Plus ผมหาไม่เจอนะ แต่ไม่รู้ว่าเครื่องจริงจะมีหรือเปล่า เห็นไหมฮะ โหมดก็จะมี Beauty มีอะไรพวกนี้ ก็ น่าจะเป็นมือถือที่กล้องดีเลย เพราะว่าตัว พี แปด ก็ทำมาดีแล้ว ผมเชื่อว่าคงไม่ถอยหลังเข้าคลองแน่นอนนะฮะ ถ่าย time-lapse ได้ ถ่ายวิดีโอได้ เอาละ หลักๆของ Huawei Mate แปด ก็ประมาณนี้นะครับ ส่วนราคาของตัวพรีเมียมเนี่ย จะเปิดราคามาที่ สองหมื่นสามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท กับสเปคประมาณนี้ ก็เดี๋ยวลองดูแล้วกันว่า Review เต็มๆ จะเป็นแบบไหนก็ รับรองว่าจัดเต็มแน่นอนนะครับสำหรับ Review Huawei Mate แปด เดี๋ยวไว้เจอกันอีกทีนะครับ ก็สวัสดีครับ